อ่ะ มาค่ะ ทุกคนวันนี้ไม่ได้เห็นหน้านะคะ แต่ให้ดูภาพ นี่คืองานแต่งงานรอบสองของพี่ระหว่างคนเกาหลีนะคะ นี่คือหลักฐาน แล้วเด็กผู้ชายตัวเล็กคนนั้นก็คือลูกนะคะกับสามีเก่านะคะ เรากำลังจะออกมาแบ่งปันนะคะ กับการที่ทุกคนจะมีสามีอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้ผิด แล้วคนที่เป็นสามีเก่าก็ไม่ได้ผิดนะคะ อันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องยอมรับกับธรรมชาติว่าพระเจ้าได้ขีดเส้นให้เราแล้วว่าเราต้องพบต้องพรากนะคะ มีจากเป็นและก็จากตาย แต่วันนี้เราโชคดีที่เราจากกันแบบเป็นๆ ยังเป็นสามีภรรยานะคะ ที่เคยเป็นอดีตนะคะ เออ แต่เราไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะคะ เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรากำลังจะมาบอกกับคุณว่านะคะ สิ่งที่ครูสิตาสอนว่าอะไรเกิดขึ้นย่อมดีเสมอ ณ วันนั้นย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เราไม่รู้กฎจักรวาล เราไม่ได้ขอบคุณกับอดีต เราไม่ได้ขอบคุณกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะครูสิตาสอนนะคะ เราถึงได้รู้ว่า อ๋อ อะไรเกิดขึ้นย่อมดีเสมอ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ ถ้าวันนี้เรามานั่งมองว่า อ่ะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไล่ให้เราเลิกกับสามีเก่ามาเพื่อให้เจอคนที่ดีกว่า ถูกไหม แต่เราไม่รู้ไง ณ วันที่เราเลิก เรามีความรู้สึกว่าเราขยาดผู้ชาย แล้วเราก็เกลียดมากกับการแต่งงาน เราจะไม่ขอมีสามีอีกแล้วนะคะ ปฏิญาณตนไว้แบบนั้นนะ แต่แล้วนะคะ จักรวาลก็ส่งคนมาให้เรา เห็นไหม นั่นหมายความว่าใครที่กำลังเจอปัญหาไม่ว่าความทุกข์หรือความทุกข์มาก ทุกข์น้อย ทุกข์สุดๆนะคะ คุณจงมอง มองให้มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่ไง กูโคตรโชคดีเลย กูรู้เลยว่าเนี่ย จักรวาลส่งหลักฐานมาให้ กูจะต้องพบกับสิ่งที่ดี ดี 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 มากมากนะ คุณพูดกับตัวเองแบบนี้ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดให้คุณร้องไห้ แทบปางจะตายนะคะ หรือปัญหาที่คุณแทบจะฆ่าตัวตาย แต่คุณรู้แล้วว่ากฎจักรวาลนี่คือแบบนี้ เขากำลังไล่ให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่า อะไรเกิดขึ้นย่อมดีเสมอ แล้วคุณตีบวกให้หมดเลย เห็นไหม นั่นหมายความว่าวันนั้นถ้าพี่รู้กฎจักรวาลพี่จะบอกว่า เออ กูรู้แล้วว่าจักรวาลกำลังจะไล่ให้กูไปเจอผัวใหม่ <laughs> นะคะ เออ แต่ตอนนั้นไม่รู้ แต่วันนี้พี่ตื่นรู้แล้วว่า อ๋อ สิ่งที่ครูสิตาสอนเราว่าให้ตีบวกแล้วให้บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ นั่นมันคือเรื่องจริงนะคะ เราลองย้อนกลับไปสิปัญหาของคุณแต่ละคนมีอะไรบ้าง แต่พี่ไม่รู้ แต่พี่กำลังเอาตัวอย่างของตัวเองมาเป็นให้ให้พวกคุณนะคะ ได้ดูคลิปนี้ ได้ดูไลฟ์นี้ เอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองว่า เอ้ย เมื่ออดีตกูมีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง เออ ใช่ว่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ณ เวลานี้เรารู้แล้วว่ากฎจักรวาลเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหมาจะกัด แมวจะข่วน อะไรก็แล้วแต่คุณตีบวกได้แล้ว ถูกไหม เพราะมันคือเรื่องดี มันคือเหตุการณ์ที่ดีนะคะ พี่กำลังอยากอยากจะบอกกับทุกคนว่านะคะเรารู้ว่ากฎจักรวาลแบบแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องตอกย้ำสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยคำพูดที่โคตรของโคตรดีนะคะไม่ว่าเจ้าหนี้จะมาทวงหนี้คุณก็พูดเลยกูรู้เลยโห เงินเข้าเป้าแตกแน่เลยงานนี้นะคะมายืนด่าก็โหกูรู้เลยกูกูด่าจะดังใหญ่แล้วนะคะเห็นไหมตีบวกให้หมดเลยนะคะตีบวกทั้งน้ำตาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ใจเราบอก มั่นใจมากว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตกูจะโคตรปังโคตรเฮงโคตรเจ๋งโคตรทุกอย่างพี่เป็นคนหนึ่งที่ถูกปิดกั้นจาก Facebook นะคะสร้าง Facebook ปีนี้ เอ้ปีที่แล้วสิคะน่าจะสร้างประมาณ สี่ห้า อันแล้วก็ถูกปิดกั้นมาให้ไม่ให้ไลฟ์สดเลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรพี่ก็เลยตีบวกอย่างที่คุณตาสอนว่าอะไรเกิดขึ้นย่อมดีเสมอโอเคกูไม่ไลฟ์ กูไม่ไลฟ์สด กูไปลง YouTube อย่างเดียวนะคะทุกวันนี้นะคะพี่ลง YouTube อย่างเดียวพี่ไม่สนใจ Facebook เลยนะคะพี่มีความรู้สึกว่าจากวันไล่มา ให้มารวยให้มาดังเปี้ยงๆกับ YouTube คิดแค่นี้ค่ะไม่สนใจแล้วก็ทิ้งความทุกข์ไปเลยนะคะนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณตาสอนมันคือสอดคล้องมากเลยถ้าเราอยู่กับความทุกข์มันจะทุกข์ว่าทำไมทำไมทำไมแล้วก็มันก็ทำไมแล้วก็ใจเราก็จะทุกข์ถูกไหม เราบอกเลยว่าโอเคไล่กูมารวยไล่กูมาดัง ไล่กูมาเฮง กูจะเกิดกับ YouTube นี่แหละนะโอเคไหมเออเพราะฉะนั้นนะคะพี่ไม่เคยใส่ใจกับความทุกข์เลยนะคิดอย่างเดียวว่าโอเคง่ายกูเลยกูอัดวิดีโอลง YouTube โคตรเจ๋ง โคตรง่ายโคตรเฮงโคตรปังนะคะพูดแค่นี้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น จะต้องดีตามปากเพราะปากวาจาประกาศสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นพี่ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ได้ให้ดูหน้าตานะคะเพราะว่าอยากให้ดูว่านี่คือหลักฐานจริงๆที่พี่เอามาแบ่งปันว่าพี่แต่งงานสองครั้งนะคะให้ทุกคนที่กำลังเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่มีกำลังใจสู้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือชีวิตของคุณที่กำลังจะล้มเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเย่เลยว่าสิ่งที่เข้ามาใหม่แม่งโคตรเจ๋งกว่าเดิมนะคะโอเคเนาะไปแล้วจ้ะขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะโควิดต้องขอบคุณโควิดด้วยเพราะทุกสิ่ง everything จริงกับเบลในโลกใบนี้แม่งเปลี่ยนทั้งโลกเลยเปลี่ยนในทางที่ดีเห็นไหมนั่นหมายความว่าเราตีบวกเลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะทุกคนที่มาชมไลฟ์แล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะเผื่อบางคนที่กำลังคิดไม่มีทางออกจะได้รู้ว่าอ๋อทางออก แม่งออกไม่ได้ก็ออกแม่งทางเข้านี่หรอวะนะคะโอเคไปแล้วจ้า